สบายดีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ama pkp Channel เนาะมื้อนี้ก็พบกับข้อยคำวันอีกเช่นเคยเนาะแล้วก็อากิน้อยกำลังถือกล้องอยู่เด้อคือมื้อนี้เราก็ อยู่สวนยางเนาะทุกคนเนาะอยู่สวนยางแล้วก็ตอนนี้เรา กำลังพักเที่ยง พักเที่ยงแล้วพอดีเรามาเห็นตัวนี้นี่ ตัวอ้นเด้อตัวอ้น ตัวอ้นมันมากินต้นยางพาราน่ะทุกคน มันสิอยู่หลุมนี่เบิ่ง หูของมันสิอยู่หลุมนี่เนาะ
อยู่ลุ่ม
สิอยู่หลุมสิอยู่หลุมตุ๊บของเฮานี่
ตูบ เป็นตูบของเราแล้วก็มันมาอยู่ลุ่ม เราต้องได้เอาเตียงอันนี้ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยแปลงใหม่ก็ได้
นี่ยังไม่มาอยู่เลยทุกคน
นี่โอ้
เบิ่ง
มันยังอยู่เลยทุกคนนี่
ตอน ตอนตอนนี้หลอตาหรือว่าตากล้องของอาคาหน่อยกำลังเอา
เฮ้ยมีขี้
ขาบกมาเนาะ
โอ้ นี่ขี้มันเนาะ อันนี้ยังสดๆอยู่บ่นี่ นี่
ของมือวันมือซืน
ขี้ของมัน แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ออกไปเท่าใดทุกคน แต่ทางนี้มีรูดู
อืมเดี๋ยวตะ
มันบ่ออกไปทางนี้บ่
อ้าวกายุมอมอนี่ก็เบิ่งออก
กะมัน บางเทื่อมันอาจสิออกไปอยู่รูนี้แล้ว
กะฮูเดียวกันเด้บ่แม่นบ่
รูเทิงอันนี้มันเจาะไว้
บ่แม่นฮูเดียวกันวะ
บ่รู้ละ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนจึงฮู้ทุกคน รุ่นไปนำกันเด้อว่าเฮาสิจัดการ จอมโจรยางพารานี่ได้บ่เนาะ
มากินยางพาราหมดเลยทุกคน
เออยางพาราปลูกไว้หายหมดเสียหายหลายเติบ
กินแบบ มากินแบบกินแต่หากมันและกะ
ตายหมด
ปา ปะไว้แบบนั้นน่ะ เราเห็นมันแบบค่อยๆตายลงตายลงแล้วก็ไปดึงออกเบิ่งคือรากมันนี่กินหมดแล้วเนาะ มื้อนี้เรามาถางสวนนี่ ถางสวนยางเนาะ แดดคือร้อนแรงเลยนี่ แล้วก็เฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะ เฮ็ดหน่อยหนึ่งแล้วก็พัก ร้อนแท้ร้อนวะ
มามาทุกคนมาลุ้นตัวอ้นกัน บ่ฮู้ว่าเฮาสิจับจอมโจรนี่ได้บ่
เดี๋ยว ตากล้องอันนั้นยังบ่เอาขบกมาเทื่อ ลองขุดเบิ่ง
เดี๋ยวคันว่าอยู่อยู่ลึกน้อยนึงก็เฮาสิได้มัง ตูบตัวนี้เนาะถ้าเฮา
อืม
บ่จัดการตัวนี้นี่เพราะว่าเฮาได้ปลูกยางพาราได้เฮา ปลูกไว้สุดนึงแล้วแต่ว่าถึก เจ้าจอมโจรนี่กินหมดแล้วก็เฮาต้อง ทางออกแล้วก็ได้ปลูกไม้เติมเนาะทุกคนเนาะ มันเสียหายหลายเติบ เจ้าจอมโจรตัวนี้เนาะ เราต้องจัดการมัน อย่างเดียว เราบ่มีทางเลือก
อยู่ลึก
เอามันไปทางนี้ เบิ้งทางเจเลยนะ
อืม เอาอันนี้ปุ๊บมันหูติดอยู่นี่นี่ นี่เอาผักขุดโอ้
เดี๋ยวผ่าเดี๋ยวทาง ทางสวนบ่ได้เดี๋ยวผ่ามันบ่คม
คือเฮาอันป้ามีดมายังไว้หายหมดเนาะ
มันไปทางใด ไปทางนี้
อืม
รุ่นไปน้ำกันเด้อเจ้าจอมโจรเนี่ยมันซื้ออยู่ใส่ ระวังเด้อเบิ่งเด้อ
<laughs> เดี๋ยวแล่นออกมาพุ่มได้
มันมาทางนี้ มันเอาดินกองไว้กองไว้ทุกคนบ่ได้เป็นหูไปเดี๋ยวนะ
แล้วก็อันอยู่ในสวนนี่คือมีหลายหูเติบตัวตัวอ้นนี่นะหูอ้นนี่ เห็นหลายหลายเลย
นี่มีหูละน่าจะอยู่บนนี้
มีหูแล้วทุกคน นี่ เป็นหูเนาะหูเข้าไปในนั้น
มา รุ่นเด้อทุกคนเด้อ เจ้าจอมโจรนี่มันสิอยู่บนใด จอมโจรยางพารา
หือ โอ้
มันน่าไปอยู่คูนี่แหละ
บ่แม่นออกไปทางเทิงแล้ว
บ่ออกบ่ออก นี่มันไปทางพุทธ
โอ้
นี่
มันไปหลายทางเติบทุกคน สับสนหน่อยนึง
มันไปทางพุทธ
นี่ ไปหลายทาง
นี่เนาะอันนี้น่าจะเป็น บอลที่มันมาหากระดูกหลังจากที่เรากินข้าวแล้วเนาะ
อืม <laughs>
แล้วก็ ตอนนี้น่าจะ น่าจะเข้ามาตอนมีไม้ มันเข้าไปทั้งพุ่นเด้อ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นนำกัน เจ้าจอมโจรนี่มันไปอยู่บันไดเนาะ
เฮาสิ ต้องลุ้นไปนำกันเด้อทุกคน นี่ เมื่อกี้ คิดว่าสิอันนั้นเนาะ
นะ
เมื่อกี้คิดว่าไปทางนี้แล้ว มาทางนี้อีก หูตัวอ้นนี่คือ สับสน
หลอกหลอก
มีหลาย มีหลายหูมักหลอก
เจ้าตัว
มันหลอกเรา
เจ้าจอมโจรนี่คิดว่าสิหลอกเขาได้
<laughs> หลอกแล้วหลอกอีกนี่
บอกว่าเขาเป็นมืออาชีพ <laughs> บอกว่าเขาเป็นมือสังหาร สังหารจอมโจร
มือสังหาร <laughs>
เจ้าจอมโจรนี่ต้องเสร็จแน่ มือนี้ต้องเสร็จแน่ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้รู้สึกว่ามันมีสองรูเข้าไป รูหนึ่งมันสิไปทางหลุมนี่เนาะแล้วก็รูหนึ่งมันสิมาทางซื่อๆกล้องนี่
อืม
เดี๋ยวเราสิขุดเบิ่งทางนี่ก่อนเนาะทางซื่อๆกล้องนี่ก่อน
ถ้าว่ามัน อยู่ทางเทิงนี่จะได้ขุดลึก แล้วก็ถ้ามันอยู่ทางลุ่มมันจะบ่ค่อยลึก เพราะว่ามันเป็นแบบคือดอยหั้นนะทุกคน ทางนี้จะเป็นภูขึ้นมาเลยแบบนี้นะได้ขุดลึก
ลุ่นไปเด้อลุ่นไปเด้อ เจ้าจอมโจรเจ้าจอมโจร
เดี๋ยวแรงออกมานี่ทุกคน
เจ้าจอมโจร เสี่ยวมือ
ยันมันออกมากัด เดี๋ยวอยู่ดีๆพุ่งออกมานี่ตกใจได้ทุกคน มันสินอนนิ่งๆให้เราจับอยู่บ่เนาะ เบิ่งดีๆได้ ขุดปิดตัวอ้นหมดแล้วก็ซอกบ่เห็นแล้วกันเนาะทุกคน
โมเมน
หรือว่าไปทางอื่นแล้วอ่ะ
โมเมนมัน เอาฮอดบนเอามันเอาขี้ดินอัดหัว
เออ น่าจะเป็นแบบนั้นนะทุกคน ตัวอ้นนี่มักหลอก มันหลอกเราได้ทุกคน ขุดอ้นนี่
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็อันตากล้องคอข้าน้อยหรือว่าโลตาเนาะเอาขบกมาแล้วเนาะตอนนี้เราก็สิเอาขบกขุดเด้อ ทางนี้เมื่อกี้ขุดคือว่าหูตันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิขุดทางนี้มีหูไปทางนี้ เมื่อกี้มีหูหนึ่งไปทางพุ่น นี่เห็นหูแล้ว นี่เห็นบ่ เห็นหูแล้ว น่าจะเป็นหูของมัน อ้าว อ้าว ตัว ตัว ผ้าซอกเนาะคิดว่าเอื้อยเอาไปบ่แม่นเนาะ ตอนเช้าตอนตอนเช้ามาซอกบ่เห็น ติดเมียงหมดโอ้ เจ้าจอมโจรหานี่ ตายตายตายแต่เฮาเอาเสื่องไว้อยู่ลุมเตียงนี่เนาะ ตัว ไม่ได้ยิน มาเบิ่งนี่เบิ่งเสียเบิ่ง เอาตัวยุงกัดยุงกัด เบิ่งนี่โอ้ เจ้าจอมโจร จอมโจรยางพาราบ่พอจอมโจรเข้าของของชาวบ้านอีก อ้าว ให้ได้ตัวทิ้งมาเอาได้แหละ อ้าว ตัว ไม้ไผ่ของมันกินหมดแล้วทุกคน อ้าวโห เอา เฮาก็ว่าอยู่ได้ผ่าหายไปใส่หมดหุ อาโล
มันก็ตื่นหายเดียวเหรอ
เออจะจ้า
อืม
เอาอันนี้เป็นตัวอ้นบอก <laughs> ถ้าเป็นตัวอ้นอ้าวคือเป็นยังไงอ้าวจับกล่อง โอ้มียุงมากัดหลายเติบทุกคน หลีกเด้อ เธอเฮ้อเฮ้อเพ้อจิบะอยู่ ป้าจอมโจรยางพาราจอมโจรยางพาราบ่พอจอมโจรเข้าของของชาวบ้านอีก ให้แหงให้แหงปล่อยไว้บ่ได้ทุกคนแบบนี้นะ เว้ยเนาะ ก็คิดว่าชาวบ้านเขามาเอาไป สิไปแมนอยู่ใส่ โอ้ยเนาะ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  พอดีเลยพอดีเลยหาตัวมี หามีเสียมแล้ว ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นอีกหูหนึ่งเนาะ มีสองหูทางเทิงอันหนึ่งทางรูมอันหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องลุ้นว่าเขาสิจับจอมโจรได้บ่ โอ้ตาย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  หูตัวนี้หรือว่ามัน อันนี้น่าจะเป็นหูเก่าเนาะ เดี๋ยวขุดดินทางนี้ออกไปก่อน
เอาหูมันไปทางขวาไปทางซ้ายแล้ว
มันลุ้นนำกันเด้อทุกคนมันสิอยู่มันได้ สิอยู่เลิกบ่ โอ้จอมโจรขโมยนี่
ตอนนี้เราก็แบบขุดมาลึกเติบเนาะ
อืม เดี๋ยว ลองแทกเบิ่ง มันสิไปอยู่ลึกปานใด
<laughs>
โอ้หูน้อยเริ่มน้อยลงละ
น่าจะไกลๆฮอดแล้วทุกคน ไกลๆสิเห็นมันแล้วหรือว่าถ้าว่ามันลึกหลายก็ขุดบ่ได้บางเทื่อ จักผาจักมีดใส่ <laughs> เอาไปเสื่อมไว้ในดินเลยทุกคน ซอกแท้ซอกว่าบ่เห็น
โอ้ถ้าเอาเสียมานี่คือ คือสิง่ายกว่า
อืม เมื่อกี้บอกให้อัน ตากล้องเอาแต่เขาบอกมาน่ะ ลืมบอกเอาเสียงมา
บ่ฮู้ว่าหม้อแกงของเฮาก็สิเป็นตัวอ้นบ่ที่เอาไปเนาะ เราก็บ่แน่ใจ
อืม บางเทื่อเดี๋ยวสิอันเอาไปไว้ในดินหู แต่ว่าหม้อมันก็ใหญ่อยู่นะบ่น่าเอาไปเอาเข้าไปได้นะทุกคน
บาง บางทีมันกัดมุนๆแล้วก็เอาเข้าไป
อืม
โอ้ตามเบิ่งนี่น่าจะอยู่แถวนี้เด้อทุกคนเด้อ นี่ ดินมันอัดบนนี่เนาะน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
มาลุ้นกันเด้อ
เซตเฮาแท้ๆแหละ
อย่าหาเว้า
เซตเฮาแท้ๆแหละ เจ้าจอมโจรนี่
เดี๋ยวถึกหลอกเด้อ <laughs> ถึกหลอก
ต้องเซตเฮาแน่ๆเจ้าจอมโจรนี่
ขุดลึก ลึกหลายได้นี่
เอา เอา เอามีหูเข้าไปเลย
อ่าแล้ว
ยังยังบ่มีบ่มี เออ เป็นบอลที่มันอัดแล้วบัดนี้ อืมต้องเซตเฮาแน่ๆบัดนี้ เจ้าจอมโจร นี่ทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าเฮา หาหูของมันเห็นแล้วเนาะ หลังจากที่มันเอาดินอัดไว้เนาะ นี่ มันน่าจะไปอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวก่อน ขุดอันนี้ออกก่อน เอา มันคือกัน อืมแม่นแต่ว่า มันเข้าไปลึกเนาะ เดี๋ยวขุดตัวนี้ทิ่มก่อน ปล่อยไว้บ่ได้จมจนหน่อยนี่
ไปเจอแล้วก็ตัดออกเด้อ
คือตอนนี้คือ ตัวอ้นตัวนี้เนาะมันน่าจะมีเป็นครอบครัวน่าจะเกิดลูกไว้ เฮ็ดหูไปไวสุด เดี๋ยวสิแทกมึงก่อนมาตัวนี้ เอ้า โอ้ ไปไวเกิน เฮ็ดหูน้อยๆน้อยๆไปนะทุกคนซ้ำประมาณซ้ำนี่ซ้ำนี่ โอ้ไปไวเติบ เดี๋ยวเราเบิ่งตัวนี้ก่อน
ถ้าตัวนี้บ่มีก็คือเหลียวการเนาะ <laughs> มาเบิ่งตัวนี้เมื่อกี้คือฮูตันเนาะทุกคน
อืม ตัวนี้ก็น่าจะเฮ็ดฮูไปไกลแล้วแหละทำอยู่ก่อน
อืมเพราะว่าเราขุดซ่าน่ะ ถ้าว่ามีแบบคนขุดได้แล้วก็ผู้หนึ่งขุดผู้หนึ่งเซาผู้หนึ่งขุดผู้หนึ่งเซาแบบนี้จะ ได้เนาะมันแล่นหนีเราบ่ทันหั้นน่ะ
บ่แม่นปกติตัวอ้นมันบ่แล่นหนีแบบนี้ แต่ว่านี่ จักเป็นหยังฮู้ แล่นไวโพด
อืม ขุดขุดไปขุดไปไวซะเนาะ
อืม
ขุด
โอ้จอมเจ้าจอมโจรนี่บ่ได้
กี่ตัวได้ หลอกเราได้หลอกเราได้นี่ <laughs> หลอกให้เราตามมาเถอะวันนี้ อันตัวนี้เมื่อกี้หูตะหูมันสุดแล้ว
มันสิไปทางใดตัวนี้ แต่ว่าบางทีมันก็สิสุดอยู่บนนี้แท้ๆเดี๋ยว อีกจักหน่อยหนึงเบิ่ง
เอ้ามีหูเด้ หูตัวปวก
มีใส่
มีหูตัวปวก
บ่มีตัวนี้น่าจะสุดบนนี้แท้ๆล่ะ
แล้วหูทางลุงบนนี้ดู
กับตัวนี้เหรอ บอนนี่ หูตัวนี้เนาะผ่าไปใส่แล้วเมื่อกี้ เธอมึงเอ้ยสุดเลยเธอคำ ผ่า
เมื่อกี้จับให้เราตาเบิ่งดู
อ่ะเอาตัวนี้ก็ได้ บอนนี่เนาะทุกคน ผ้าตัวนี้เบิ่งไหม ไม้ของมันก็กินหมด ดีแต่ว่าเรา เห็นก้อนแล้วก็ บ่ติดเมี่ยงแล้วก็อันนั้นอีก เราเอาขึ้นอีก มาเห็นหูโอนก่อน บ่แม่นเนี่ยเรา เสียหายเสียหาย ตัวนี้น่าจะเป็นหูที่มันออกหากิน นี่ อ้าวหรือว่ามันออกไปแล้วอ่ะ
บ่รู้เลย
แต่ว่ามันกำลังเจาะหูเข้าไปเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยิน ตอนเช้าเขาจะพาออกนี่เห็นหูบ่
บ่
สั้นบางทีก็มัน สิออกไปแล้วทุกคน โอ้ มาเบิ่งพี่ เฮาเอาผ้าปะอยู่นี่ มันจับเข้าไปได้จะได้ทุกคน ไว้แบบนี้น่ะมีสามอันอยู่นำกัน ไว้แบบนี้ อ้าวมาซอกเห็นแต่ตัวนี้เนาะตอนเช้าเนาะ เราพอดีเฮาเห็นหูตัวอ้นแล้วก็กินข้าวสวยแล้วแล้วก็ เฮา มาขุดหูตัวอ้นนี่แล้วก็พอดีเห็น สลัดเนาะ ไง เข้าได้เข้าได้ แต่เมื่อกี้อยู่บ่แม่นทางนี้เด้ มันอยู่ทางนี้เด้มันลักเข้าไปได้จะได้งงคือกันทุกคน มันอยู่แบบนี้เมื่อกี้นะ แล้วตัวนี้ก็มันฝังอยู่ดินแบบนี้ อ้าวแล้ว เมื่อกี้มันอยู่บนนี่เนาะ อืม เสียดายเสียดาย บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราสิเอากระดูกมาใส่กับดักไว้เนาะ ตัวอ้นตัวนี้ปล่อยไว้บ่ได้เด้อทุกคนเพราะว่าเราปลูกยางพารายามใดกินหมดทุกเทื่อทุกคน ปล่อยบ่ได้ งดดราม่า <laughs> มันมันทำลายของอันสิ่งของของเราก่อนเนาะ บ่แม่นนี่ปกติข้อยก็บ่มักขุดอ้นเมื่อย <laughs> เมื่อยแล้วก็บ่บ่กินสิ้นอ้นเนาะกินอยู่แต่ว่าบ่ค่อยแซ่บ แบบเฮ็ดทั่วไปแบบบ่ค่อยแซ่บถ้า แกงแกงกินบ่หรือว่าเอาขิงใส่แล้วก็แกงบ่หรือว่าปิ้งนี่กินอยู่เนาะ โอเคตอนนี้เราก็นี่ บ่ได้ตัวอ้นเราก็ได้สิ่งของของเรากลับคืนสองอันนี้ แต่ว่าหม้อนี่บ่เห็นบ่ฮู้ว่า เอื้อยเพิ่นเอาไปบ่เนาะ หรือว่าตัวตัวอ้วนตัวตัวอ้นนี่สิ กันหมุนแล้วก็จับเข้าไปแล้วบ่เนาะบ่ฮู้เด้อ โอเคโอ้ พังละล่ะ
<laughs> ขุดแท้ขุดว่า
เดี๋ยวคันว่า มันยังบ่ออกไปนี่มันอันนั้นแหละ สิเฮ็ดอันนั้นออกมาบางทีก็ออกไปทั้งพุ่นละ โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิป เป็นคลิปการล่าโจร <laughs> ล่าโจรยางพาราหรือว่าล่าโจรสิ่งของที่ขโมยของเฮาไปเนาะ แล้วก็คือเฮาตามล่าบ่สำเร็จเนาะภารกิจเนี่ยเฮาบ่สำเร็จก็บ่เป็นหยังเทื่อหน้าเฮาสิเอากับดักมาวางไว้เด้อทุกคนเด้อแล้วก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปบ้านๆเนาะถ้าไปมากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ama pkp channel เนาะเพื่อสิได้ เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะทุกคนเออ ฮ้อนแฮง โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย